ใส่รองเท้าก่อนน้องหลับเหรอเอาขึ้นนอนตาเหลืองมองมองหัน ฮะ <laughs> คือว่าเราเอาสิตื่น โอ้มันหอมทุเรียนตังเลย ทุเรียนมาถึงแล้วเหรอ
โอ้
อ๋อได้ยินเสียงแม่ เราได้ยินเสียงแม่ไม่ได้เลยพี่แมทริก อ๋อมันตื่นแล้วเหรอ โอเคพี่เบฟใส่รองเท้าบูทเลยไปทำหน้าที่ของตัวเอง ไหนหน้าที่ของพี่เบฟทำอะไรไปรดน้ำให้จ๋า ไปใส่รองเท้าก่อน โอ้ลูกชายข่อยโอ้พี่แมทริกมันก็ร้องไห้ตึงตื่นเหรอ
ตาบ่เหมือนแถวคืนเลย
<laughs>
โอ้พี่เมฟมาแล้ว
แมทริกอยู่ไหน โอ้นอนบ่สวงบ่
นี่ไงโอ้พี่เมฟใส่อะไร
พี่เมฟใส่กาบๆเลย
ดู พี่เมฟใส่ก้าวก้าวดู
อ๋อ
โอ้ยอย่าใส่แม่
อ๋ออยากให้มามีอุ้มบ่มามีอุ้มมา มามีอุ้มมา เออ
มานี่จ๋าใส่ให้มาลูก
ไปดูพี่
ไม่ต้องรดน้ำผักด้วยวันนี้มันจะยอดน้ำตาย
<laughs> ไปรถนนไปรถตะไคร้ไปรถตะไคร้นนไป
สามมือยังหด
โอเคไปตรงนู้นลูกไป พี่เบฟค่ะ
ไปหน้าบ้านนุ่น
นี่ดูมามีก่อนสิ <laughs> นี่เยอะเยอะเดินไปนู่นเดินไปนู่นไปทางนู้น
ไปหน้าบ้านนุ่นไปก๊อกน้ำนุ่น
ปุ่น ไป
ผักขอสีตาเอาดอกไม้ขอสีตาย สีเนาสามมือยังหด
<laughs> รถเธอละเต็มกระบอกบ่
รดน้ำหลายธรรมดา
<laughs> รดน้ำต้นไม้รดน้ำผักให้มี มาเปิดน้ำก๊อกด้วยลูก เปิดน้ำก๊อกด้วย ดูดีๆนะคะระวังโดนตัวเองนะคะ โอ้เก่งมากค่ะ รดใบกะเพรานะ รดใบกะเพรากับต้นอะไรอ่ะตะไคร้ กับต้นตะไคร้ พี่เบฟก็จะรดแบบนี้ทุกวันนะคะโอ้เก่งมากลูกเก่งมาก อันนี้จ๋าก็จะทำความสะอาด สะอาดตาดี จะมาทางหญ้าพุ่นนะ ย่าจ๋าทำให้เด็กๆ จ๋าก็ทำความสะอาดให้นะคะ นี่ พี่เบฟทำดีๆลูกมาใส่ต้นไม้ดีๆลูก บ้านหลังนี้ก็เอาไว้เก็บของเหมือนเดิมนะคะ ส่วนผ้าตากนั่นก็เป็นของพี่เมย์ พี่เมย์ตากผ้าอยู่ในร่มเพราะฝนจะตก ใบกะเพราก็จะตายแล้วนะ พี่เบฟมาใส่อันนี้ด้วยลูกนี่ตะไคร้ต้นตะไคร้ด้วยลูกนี่ เดินมาเดินมาหามี โอเคเอาใส่เลยลูกเอาใส่เก่งมากค่ะ โอ้คือได้ย้อนแท้เนาะมาใส่ตะไคร้อีกก้อน โอ้ยมันเก่งตังเลยลูกลูกใครเนี่ยโอ้ไปโรงเรียนก็เก่งทำงานก็เก่ง โอ้ดีตังเลย มามีจะได้สบายแล้วมีจะได้มีเพื่อน ทำให้แล้ว โอ้พี่เบ๊บเห็นเครื่องบินไหม อยู่ข้างบนนู่น เห็นไหมนะพี่เบ๊บดู นู่นพี่เบ๊บดูนู่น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 พี่เบ๊บดูมือมามีดูมือมามีนู่น ข้างบนอีก เห็นไหมนู่น เห็นยัง เดี๋ยวไม่เห็นบ่นู่นไง มันเล็กเหรอ พี่เบ๊บดูพี่เบ๊บดูนู่น สูงสูงนู่นเห็นไหม หนุนไปแล้วหนุนไปแล้วหนุนพี่เบ๊บดู พี่ดู พี่ดูนี่ดิเห็นไหมเห็นมือหมามีไหมหนุน เห็นแล้วหนุนเห็นไหม มันเล็กๆหน่อยโอ้มันเล็กเกินไปมองไม่เห็นเหรอหรือยังไง เอาไปรดน้ำใหม่ทางนั้นแหละช่างมัน พี่เบ๊บเดินไปตรงนู้นอีกลูกไป เดินไปตรงนู้นเดินเดินเดิน เดินเดินเดินเออไปไปไปตรงนู้นโน่นโน่นโน่นโอเคใช่ลูกใช่มามา เออ เอาเร็วเร็วเร็วใส่เร็วเร็วใส่ผักก่อน มันจะโดนรองเท้าหน่อยเร็วๆ ว้าว โอเคเก่งมากค่ะ ไฟ ไฟ น้ำ ไฟมันเบิ่งการ์ตูนหลายอันที่ว่าไฟใหม่นะ ไฟใหม่แล้วมีรถน้ำ มีรถน้ำเอาน้ำไป หดไฟมันว่าไฟไฟไฟ เอาใส่ตะไคร้มันบ่โดนเนี่ยนั่นน่ะ มันไม่โดนต้นไม้เลย พี่โอเคโอเค ชึบ ชึบชึบชึบพี่แมจิก อ๋อมันโดนไม่อย่าให้มันโดนแขนมันคัน ข้างในด้วยนะลูกข้างในน่ะผักน่ะ ผักข้างในพี่เบ๊บพี่เบ๊บดูพี่เบ๊บดูมือหมอมีหนุน โอเคข้างในนะเดินไปอีกเดินไปอีกโอเคเดินไปอีก มันมีใบกะเพราไม่ใช่ใบโหระพาอยู่ เครื่องบินเหรอไปแล้วไปแล้วลูก มันไปแล้วโบเบ อย่าเล่นอย่าเล่นมันจะเปียก โอ้ ห่าวนอนพี่แม่ชีห่าวนอนโอ้โห ก็ไม่ต้องตักล้น พี่เบฟเอาขึ้นเลนมาเนี่ย พี่ พี่เบฟ มาเร็วๆมาเร็ว มารถตรงนี้ก่อนทั้งนั้นน่ะเร็วๆมา นะมา รถข้างหลังบ้านดีกว่าปะ รถใบกะเพรากับจ๋า ยิ่งจ๋าปลูกต้นไม้ไว้ มาปลูกใหม่มันกำลังตายมาปลูกใหม่ จานคนทำ
ใส่สะระแหน่ด้วย
นี่ก็มีใบกะเพราหอมเป๋สะระแหน่
โอเคเดี๋ยวก็ล่างเป็นดอก
เก่งตังเลย
มาขยับมาอีกดิหาจานเดี๋ยวมันจะโดนฮะ นี่ไงกะเพรา <laughs> ใช่ไหม
ใบกะเพรากำลังสวยเลยพี่เบ๊บ
อย่าตัดจ้ะ มันหันงามกว่านี้บอกหลายตัดออกตัดไปใส่มันบ่มีที่เดียว
เอาอะไรเอาอะไร ฮะเป็นยังไง ฮะ <laughs> เหม็นยัง ว่าเหม็นเหม็น นี่อย่างคือแอะ บ้านเหม็นยังอยู่ พี่หลอกฮาโลวีนเหรอพี่โบ
พี่เว็บไปนี่
<laughs>
ไป นู่นไปสวนหนึ่งไปไปฮอตพา
ไป ว่างลิ้นน้ำหัวสักกระเทียมลงหันเด้อ ว้าว
นี่มานี่
นี่จ๋าพาทำ จ๋าพาทำเลย
นี่ไงค่ะ
ระวังอันกออันนั้นนะลูก กอตะไคร้มันถือแขนถือขา
เข้ามาขึ้นมาขึ้นมา
ขาเหรอ
พาดิ
ปลูกต้นขา
พาเอามาจากบ้านพาบ้านก็พา
<laughs>
พาไงพาหลวง
อันนี้ล้างเสร็จแล้วล้างเท้า
นะ
เขาทั้งมีอย่างใจเอียงกัดขาคน
กอดคอจ๋าก่อน กอดคอจ๋าก่อนเออ
มักหลายเรียนน้ำพี่เบบ
โอ้ยมวนหลายดิ
<laughs> ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
อ้าว เชิญค่ะเชิญค่ะคุณแม่ที
นะพี่แมทริกก็อยู่ในกรงด้วยนะ พี่แมทริกก็อยู่ด้วยหนึ่งสองจ้ำ <laughs> หนึ่งสองจ้ำเดินเลย เอา จับดีๆนะครับโอ้จับดีๆนะครับ เจ็บเหรอคะ อ๋อเจ็บ เหรอ